ข้อห้าครับ สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับ เป็นจัตุรัสยาวด้านละ สี่สิบสอง เซน อ่ะ นี่ สี่สิบสอง สี่สิบสอง ดังนั้น ตรงส่วนนี้ครับ มันก็เป็น เอ่อ sector หนึ่งในสี่ของวงกลม เห็นไหม มันคือหนึ่งในสี่ของวงกลม รัศมี สี่สิบสอง งั้นถ้าเราจะเอาพื้นที่แรงเงา ลูกก็ต้องเอาหนึ่งในสี่ของวงกลมเป็นตัวตั้ง แล้วหักออกด้วยส่วนที่ไม่แรงเงา ลูกมองส่วนที่ไม่แรงเงาสิ เป็นรูปอะไร มองส่วนที่ไม่แรงเงาเป็นรูปอะไรลูก ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ เพราะเรากำลังเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งครับ เรากำลังเอาตรงนี้เป็นตัวตั้ง เอาหนึ่งในสี่ของวงกลมเป็นตัวตั้ง ลูกต้องหักออกด้วยตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันรูปอะไรลูก สามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นพื้นที่แรงเงาก็จะเท่ากับหนึ่งในสี่ของวงกลม ลบด้วยสามเหลี่ยมมุมฉาก ใครยังดูไม่ออกบ้างลูก อ่ะ โอเค งั้นพื้นที่แรงเงา จึงเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ของพื้นที่วงกลม รัศมีสี่สิบสองครูไม่เขียนนะ เดี๋ยวที่ไม่พอ ลบด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก หนึ่งส่วนสี่คูณพื้นที่วงกลมครับ พาย r กำลังสอง รัศมีของมันก็คือ สี่สิบสอง ครับ เนี่ย เส้นเนี้ยกลายเป็นรัศมี เส้นเนี้ยเป็นรัศมี เนี่ย รัศมี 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 สี่สิบสอง r กำลังสอง ก็ สี่สิบสอง สองตัว เออ อ่ะ พื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก อ่ะ ลูกลองดูตรงนี้ เนี่ย ด้านที่ตั้งฉากกันคือ สี่สิบสอง กับ สี่สิบสอง ก็ทำหน้าที่เป็นฐานกับเป็นสูงนะครับ ฐานก็ สี่สิบสอง สูงก็ สี่สิบสอง นะครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงก็ หนึ่งส่วนสอง ฐานก็ สี่สิบสอง สูงก็ สี่สิบสอง อ่ะ ตัดทอน เจ็ดตัด สี่สิบสอง ได้หก สองตัดสี่ได้สอง ตัดได้สิบเอ็ด สองไปตัด สี่สิบสอง ได้ยี่สิบเอ็ด นะครับ งั้นวงเล็บแรก ยี่สิบเอ็ดหกได้ร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบหกแล้ว แล้วเอาร้อยยี่สิบหกไปคูณสิบเอ็ด หนึ่งสามแปดหก วงเล็บหลังครับ ยี่สิบเอ็ดคูณสี่สอง ยี่สิบเอ็ดคูณสี่สองในใจครูครูคิดแบบนี้นะครับ สี่สองคือยี่สิบเอ็ดคูณสองแล้วยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ด ครูจำได้ว่ามันได้สี่สี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่งคูณสองก็เลยเป็นแปดแปดสอง ลบเหลือสี่เหลือศูนย์ ห้าร้อยสี่ ห้าร้อยสี่ตารางเซน